สวัสดีครับเพื่อนๆ อากาศดีๆอย่างนี้ เราไปหากิน อาหารญี่ปุ่นกันดีกว่า ที่ Ikigai นะครับ จันทบุรี ลุยเลย น้องมาร์ครถสตาร์ทไม่ติดนะครับ ไม่รู้เป็นไร ไป เราไป Ikigai กัน
อ๋อเหรอ มาเอ้ย
เออ
หาแต่แนว
หาแนว
เออรถนี่เนาะสูง
ไป
นี่หนูเอาเข้าประตูเนี้ยมาร์คไม่เอาเข้าประตูนี้ เออเอาไว้เนี่ยเออจอนั้นแหละ
อากาศดีมากนะครับ เราจะไปกิน Ikigai กันนะครับ ใช่ไหม
ใช่ ใช่
ไปได้ปะเนี่ย อุ้ย
นู่น Ikigai
มีสนามเด็กตรงนั้นด้วย
อ๋อ
เนี่ย
อืม
จักรยานเด็กน้อย ว้าว
ว้าว ไก่บุฟเฟ่ต์จ้า
ให้ feel ซิตี้ลิงโคราชมากเลย
อืม
เนี่ย
คือมีลานกิจกรรมให้เด็กๆด้วย
เอาดิสโก้ คืออะไร
ป้องเอาเอานะ วงเวียนทำตามกฎจราจรค่ะ โอ้ย ป๊าป๊า กูจะยิกเอาเด้อ
อ้าวเราก็มาถึง Ikigai แล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูว่าจะได้โปรเดือนเกิดไหม นะครับ ซากุระ นะครับ เราจะเอาเซตนี้นะครับ เป็นแซลมอน เลือกเป็นชาบูนะครับ เป็นหม่าล่ากับน้ำดำรอเลย เราดูว่าเป็นยังไงนะครับ ซาซิมิเจอฉันเลย สามารถสั่งอาหารได้ที่ใบสแกนนะครับ แล้วเขาก็จะบอกเวลาสิ้นสุดไว้ด้วย โอเค อ่ะ น้องสแกน
กำลังไล่น้ำ
โน้นอ่ะ ว้าว สุดยอดมากเพื่อนๆ แซลมอนนะฮะ โอ้ แซลมอนดอง เนื้อใบพาย
เอาป่ะซามูไรซาซิมิจัดไป
สามชั้น
เอามาเลยซามูไรซาซิมิ ว้าวเอาแซลมอน
จำไม่ได้แล้วว่าคืออะไรบ้าง
กินมาก สามไปเลย
อุ๊ยซาซิมิดีมากอะ
ที่มาเพื่อกินแซลมอนอยู่แล้ว
นี่ก็ดีละ ยำแซลมอนอร่อยอ่ะ
อันนี้เรากิน
ยำแซลมอนอร่อยอ่ะ 2 ทุ่ม เนื้อก็ดี แซลมอนก็ดี OMG ดีมาก
ซูชิน้องเอาอะไรบ้าง
อืม
ซูชิเอาอะไรบ้าง
ลองชิมซาซิมินะฮะ ปึ๊บ อืม
ค่ะ
ซาซิมิก็ดี
ไม่อิ่ม
ปักเลย ร้านนี้ ชอบอ่ะ
ว้าวมียำแซลมอนด้วยนะ
ต้องมา ทุกเดือนทุกอาทิตย์ต้องมา
เลยเหรอ
ปักหมุดแล้ว ไม่ไปที่อื่นแล้ว ไม่ไปซิสเลอร์ ไม่ไปทุกที่แล้ว มาที่นี่เลย
เลยเหรอ
รายการเยอะมากเพื่อนๆว้าว
ว้าว โบ๊ะบะ โซะ
ว้าวเรียว
อ้ำ
โรอะไรแซลมอนลาวา
ดีมาก
แซ่บ
ครับ
ยำตาอร่อยเด็ดเวอร์
ยำก็เด็ดมากอ่ะ สั่งยำเพิ่มได้อีก
อืม ไม่เลี่ยนด้วย
โรแซลมอนลาวานึ่ง
<laughs> อร่อย
ซาบะดอง อร่อย เปื่อย
ยังค่ะ
เวอร์มากขอบคุณครับ บันไดสวรรค์มาก
ว่า
เตาะเตาะ
ดูรายการที่สั่งกันนะ
เตาะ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 
ชิว
โว้
ชิวฮะ
ตรงสัญญาก่อนนะเพื่อนๆ มีคนบอกว่าจะร้อง Happy Birthday ให้ถ้าเกิดพามากินร้านนี้นะฮะ
อ๋อพอสั่งเสร็จแล้วก็มันก็จะตัดอัตโนมัติใช่ไหมครับตอนได้รายการ
นี่
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Ha ha. I have ever had to you. Also, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
เอ ขอบคุณครับ ขอให้ได้โบนัส3 เดือน4 เดือน เพียง ซาโมทอดก็คือทอดได้กรอบแล้วก็ รสชาติเข้มข้นนัวมากนะเพื่อนๆ ไม่ต้องจิ้มอะไรเลย อร่อยมากเพื่อนๆ กับคุณน้ำมันงา
เอากุ้งดองแซลมอนดองเพิ่ม
จานที่สองจ้า
เอาเลย
แซลมอนดอง กุ้งดอง กุ้งแช่น้ำปลา
แซลมอนยุเกะคืออะไร
มันก็เวอร์นะเพื่อนๆมันเวอร์ที่เรากินหมดทุกอย่างที่เอามา
แซลมอน กดมาเลย
อร่อยมาก
กดมาเลย หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ชาบูก็ยังจะหมด งานญี่ปุ่นนี้ไม่เหลือ พริกเกลืออร่อยมากเพื่อนๆ ทำข้าวคลุกพริกเกลือแล้วก็ใส่แซลมอนได้เลยอะ
เดินทางเข้ามาถึงคำสุดท้ายนะคะ เป็นของคุณเบสค่ะ
ซูชิเนื้อ อร่อย
อร่อย ปุ๊บ <laughs> หายวับไปกับตา
เรือ
ทุกอย่างหมดนะคะทุกคน <laughs> นี่เพิ่งผ่านไปแค่ ครึ่งชั่วโมง
อืม
<coughs> อร่อยหมดทุกอย่างเลย ฟินอะ
อืม ดีมาก
แบบสบาย
อืม ยำสาหร่ายก็มา
ๆสั่งแซลมอนยุเกะ
ยำสาหร่ายมาแล้ว แซ่บหลาย
มาชิซาโมะอีกรอบ กินยำแซลมอนอีกไหม ยำแซลมอนกุ้งล่ะ ดอง
อร่อย
นี่จะเอายำสาหร่าย
อืม ครับว้ากุ้งดองมาแล้ว ซาชิมิมาอีกแล้วมีซาบะดองกับแซลมอนนะครับ แซลมอนยุเกะนะครับ ลองนี้ เขาบอกว่ากินได้เลยนะครับ หรือ ก็มันๆอ่ะ มันไข่แล้วก็ อร่อยดี ไข่เรียม ชิมดู ชิมดู แปลกดีอ่ะ ก็นัวๆแปลกๆกินกับซอสดีกว่า แปลกดี ก็มันๆอ่ะ มันไข่แล้วก็ อร่อยดี ไข่เรียม
<laughs>
อ๋อกลับมาถ่ายอีกทีก็คือโต๊ะสะอาดแล้วนะครับ <laughs> โต๊ะสะอาดเหมือนไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ นั่นจะเอาอะไรเพิ่ม จดเลย พี่อิ่มแล้ว
เหรอ
อืม ถ้ากินก็สั่งแค่ที่น้องจะกินก็พอ น้องขิมสั่งมาเพิ่มนะครับทุกคนเวอร์มาก
เยลลี่เกิน
อืม ว้าวไอติมดีมากมาก สุดๆสวย ไอติมตักง่ายมากๆสุดยอด สุดยอด ให้กี่ดาว หันมาหน่อย ฮะ
ร้อย
เออน่ะ ใส่หน้าร้านหน่อยฮะ สุดยอด Ikigai Ikigai buffet มาอีกแน่ ต้องมาอีกแน่ๆ
ชัวร์ แม่แม่จ๋า
คือดีมากอ่ะเพื่อนๆอิ่มมาก คุ้มมากพนักงานก็บริการดีมากอ่ะแล้วก็ดีตรงที่ว่าไม่เก็บ VAT ไม่คิด service charge เพิ่ม
ใช่ไม่คิด service charge ด้วยแต่ว่าคือแบบ
เออ
ชาร์จเขาเรียกอะไร บริการแบบเร็วมาก
อ๋อเราจอดตรงนู้น สุดยอด ดีมากอ่ะ ไก่